สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับฮือฮือฮือเมลสกาดประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ใน ไอ ดี ของผมเองนะครับผมกับดวล ฮีโร่ X ปีศาจเอาเมลสกัดอาวุธธรรมดาไปไปลุยกันก่อนนะครับผมวันนี้มีจีนอสกับยุงแดง ไปรับชมกันเลยครับแล้วทีมที่ผมจัดนั่นก็คือเอาราชาทะเลลึกจริงๆแค่ราชาทะเลลึกกับกินลิวกันชุกก็ก็ผ่านแล้วครับผมแต่ว่านี่เพิ่มเมลสกัดมาเพราะว่าโจมตีหมู่จะได้ตายกันไปทุกตัวอย่างรวดเร็วแล้วเริ่มเลยครับตรงนี้ครับไปเจอเจนอสหน่อยเจนอสโอ้โหแล้วโหลดเป็นเจนอสพอดีครับมาตรงนี้ครับ ราชาทะเลลึกได้เปิดก่อนฮะแล้วไม่มีลูกน้องครับผมมาดิครับมีการทนายเปิดไปก่อนเลยแน่นอนพร้อมเพื่อนครับผมจู่โจมบ้าข้างป้าบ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 ก็ไปหนึ่งส่วนสี่หลอดแล้วหรือเปล่ามาตรงนี้ครับขวานสับยักษ์ใหญ่มาตรงนี้ปาดปาดมาอีกทีนึงจากการไล่อันตีแล้วก็แมลงสาบจู่โจมไปตรงนี้ปื้อไป แล้วก็มาแล้วก็คิวบิกพังทลายก็วึบไป วึบไปตรงนี้ฮะแล้วก็ยังนีกาซานายครับจู่โจมบ้าคลั่งอีกทีหนึ่งฮะนี่แหละครับหนึ่งส่วนสี่หลอดมาตรงนี้แล้วมัด Goketsu บาบบาบบาบแม่ เดี๋ยวดูกันชุบคืนซูเปอร์เทเลกันเข้าเตอเด้อเตอเด้อเตอเด้อแล้วติดกระหน่ำสีแดงมามาแล้วครับตรงนี้ครับคืนซูเปอร์เทเลกันเข้าเตอเด้อเตอเด้อขอไล่ ulti หน่อยขอไล่ ulti หน่อยไปครับตรงนี้ไล่ ulti ครับไฮยาคือไฮยาคือขวานสับยักษ์ใหญ่ครับตรงนี้ปาดปาดโอ้โหไม่ค่อยแรงเลยว่ะ ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ นี่ครับจู่โจมบ้าคลั่งอันนี้ของจริงหรือเปล่าโอ้โหนี่แรงจริงแรงจริงแรงจริงแรงจังนะตรงนี้แล้วก็เมลสกัดครับขวานสับยักษ์ใหญ่จาก ultimate skill ของเขาล้วนๆมาตรงนี้สี่ล้านหกแสนนะไปครึ่งหลอดหุ่นระเบิดแรงด้วยนะแมลงสาบครับตรงนี้ ultimate skill ไปแล้วก็ติดกัดก่อนนะไปครับตีธรรมดาครับเกียโรครับได้ไล่ต่อยมาตรงนี้แล้วแล้วแล้วสนามแรงปิดไปได้ไล่ ulti โอ้โหจะจบตั้งแต่ turn แรกเลยหรือเปล่าครับเป็นรีวิวราชาทะเลลึกก็ตรงนี้รีวิวราชาทะเลลึกแน่นอนครับตรงนี้ฮะเฮ้ยจบตั้งแต่ turn แรกหรือเปล่าครับตรงนี้มาครับคิวบิกพังทลายมาครับวืบไปตรงนี้อีกทีหนึ่งวืบไปตรงนี้อีกทีหนึ่งยังไงครับนีกาซานายครับเอาเรื่องแล้วครับตรงนี้ป้าป้าป้าโอ้โหโคตรแรงแรงจัดจัดมาครับหมัด Goketsu อีกทีหนึ่งครับตูบตูบตูบอ๋อไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่คืนซูเปอร์เทเลกันเลยก็เตอเด้อเตอเด้อเอ้ยยังยังรอดจนถึง turn สองอ่ะรอดจนถึง turn สองนี่นี่เตะธรรมดาไปเอ้ยแล้วมีการแล่นตีโอ้มาแล้วครับขวานสับยักษ์ใหญ่ใส่ จีนอที่ติดกระดูกหักสีทองผมไม่ค่อยแรงเลยว่ะนี่กาสนายครับอันนี้จะจบเลยหรือเปล่าครับตรงนี้ป้าป้าป้าเฮ้ย อู้ติดพิษระเบิดเพี้ยโอ้นี่เตะกลับมาก่อนเตะกลับมาก่อนติดโล่เพี้ยจบ จบตั้งแต่ turn แรก บ้าไปแล้วครับโอ้โหราชาทะเลลึกทำไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเอลสกัดทำไป สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมแมลงสาบบอกขอร่วมแจมด้วย สองเปอร์เซ็นต์ ครับต่อไปครับ Mosquito Girl ครับผมกดออกสู้ทั้งหมดอย่างนี้เลยครับแล้วร่างสองมาแทนทั้งหมดตรงนี้ เอาละครับเดี๋ยวนะกับบองเหล็กเอ้ยต้องเป็น Tank Top Master ตรงนี้ฮะไปลุยกัน คิงคิงไปข้างหน้าก็ได้โอเค อ่ะอ่ะอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเป็นคอเลเวลสี่นะครับอันนี้อันนี้ชนะได้อยู่แล้วสบายฮะอันนี้อันนี้สบายอย่าไปดูกันอีกทีนึงสำหรับเมลสกาดนะครับดวลกันต่อไปนะครับผมเจอยุงแดงครับตรงนี้ฮะไปครับโจมตีคลื่นแสงครับแฟลชประกายแสงเปิดก่อนแน่นอนครับ ไปครับตรงนี้ครับ ราชามันบักนะครับใช่ไหมเออปึ๊บไปตรงนี้แล้วยุงแดงไล่ตีคืนกลับมา เซตย่อไปหนึ่งทีเซตย่อไปอีกทีหนึ่งเฮ้ยเซตย่อโคตรแรงเลยว่ะโดนคิงไล่ตีมาตรงนี้โดนคิงไล่ตีอีกทีหนึ่ง มาครับคิงครับเอ้ย smash ก่อนครับโรเบิร์ตจู่โจมครับ Tank Top Master ได้ buff ความเร็วป้าบมาตรงนี้ สิบเอ็ดล้านหรือหนึ่งล้านครับนั่น น่าจะสิบเอ็ดล้านนะโอ้โห ต่อยธรรมดาเป็นล้านเลยครับเป็นล้านเลยพี่เป็นล้านเลยครับผม ตรงนี้ครับโอ้โหจบตั้งแต่ turn แรกหรือเปล่าเนี่ยโอ้พอมี เอส อาร์ บวกแล้วมันผ่านง่ายจริงๆนะสำหรับเอฮิโร่เอพิซานะครับผมแล้วน้องพัวโดนครับแจกของขวัญผ่านไลฟ์มาตรงนี้ฮะตึงๆนะใครจะได้ไปครับลองดูครับ ไปครับ มีโบแคทได้ไปนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ โอ พี เอ็ม นะครับสมาชิกโอ้โห น้องโต้ของเราฮะแจกรางวัลครับน้องพัวโดนครับแจกรางวัลทุกไลฟ์นะครับน้องไปแล้วครับตรงนี้ฮะเย่เย่เย่ดีใจกับน้องมีโบแคทด้วยครับผมไปครับระเบิดมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่แล้วจะจบตั้งแต่ turn แรกเลยหรือเปล่าครับยุงแดงไล่โจไล่โจมตีคืนกลับมาแล้วเซตย่อไปหนึ่งทีเซตย่อไปอีกทีหนึ่งแล้วถึงตาอะตอมิกครับสนามแรงบิดไปก่อนครับตรงนี้แล้วยังไงครับย่อยยับในบัดเดียวอะจึบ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 แล้วก็อะจึบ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 อ้าวยุงแดงไล่โจมตีคืนกลับมาก่อนมีการไล่ ulti เกิดขึ้นเลยก็ไล่ ulti ขับคืนไป แล้วก็เซตย่ออู้จบเลยเหรอโอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆฮะ จบตั้งแต่ turn แรกแบบพอมี เอส อาร์ บวกนี่จบ turn แรกแบบง่ายได้จัดๆจริงๆนะตรงนี้ครับ แล้วผ่านด่านกันไปครับ รับของรางวัลกันโอ้โหได้ ชิ้นส่วนสากลฮะดีเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว โอ้ถ้าสะสมได้เป็นหมื่นเพชรเลยนะครับตรงนี้ไปครับด่านที่ยี่สิบครับอุ้ยแล้วเป็นด่านสุดท้ายแล้วหรือเปล่าก็ตรงนี้ฮะ โอ้โห แล้วรออะไรครับรออะไรครับถ้าเมื่อกี้ไปดิครับโอ้โหเดี๋ยวนะเราต้องเก็บเราต้องเก็บไว้ก่อนหรือเปล่าเออเราเก็บเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าเราเก็บไว้รออาวุธสามดาวค่อยมาตีเออ เฮ้ยเวลามันยังเหลือเวลามันยังเหลือเอาไงเอาไงไปตีไปตีอะไรหน่อยไหมอ่ะเขตศึกดวลได้ที่สุดสักหน่อยแล้วกัน นะครับผมจับคู่มาตรงนี้อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้คราวหน้านะมันมันมันสุดท้ายแล้วอะสุดท้ายแล้วเอาเมลซากาดอาวุธสามดาวโอ้แต่คนอยากเห็นโกลิบาสหรือเปล่าครับต้องรอโกลิบาสหรือเปล่าแล้วไอไอตัวนั้นก็หมาฟ้าว่านแมนอีก <laughs> อนาคินอ่าตีใครดีเอ่ยอนาคินพลังเยอะสุดนะ แล้วนี่ได้พลังได้ได้ได้ถ้วยเยอะสุดอ่ะโอ้ โอ้ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ไหนดูสิลองลองสู้กันดูดิ ลองสู้กันดูดิมาดู เอาล่ะพี่จะไม่พากเยอะนะครับผม มาครับแฟลชประกายแสง <laughs> หลอกหลอกหยอกหยอก อ่ะตรงนี้อ่ะปิดแอนิเมชันหน่อยจะได้เร็วๆนะโอเคมา แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงมาตรงนี้โอ้โหยี่สิบหกล้านเหลือบ้าไปแล้วฮะตรงนี้ฮะโอ้โหยี่สิบหกล้านครับแฟลชประกายแสงฝั่งผมฮะเซตย่อไปสองทีครับตรงนี้ฮะแล้วมาแล้วฟีนิกซ์แมนวิหกดิ่งเวหาครับโอ้โหใส่ม้าเหล็กจู่โจมครับตรงนี้ฮะฮายาคือฮายาคือปาดมาอีกสี่ล้านนะตรงนี้แล้วนี่กาซันนายไปตรงนี้อีกทีนึงก็สี่ล้านนะครับแล้ววาลิวาสติลสวนคืนกลับมามามาตรงนี้คิดว่าพี่จะชนะไม่เอาแต่ดูเลือดแทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็ระบำคลั่งพังพินาศสวนคืนกลับมากระเบื้องแตกกันไปนี้กาซันนายใส่แทงท็อปมาสเตอร์อีกฮะไม่มี damage ฮะโอ้โหดูเลือดดูเลือดนั่น โอ้โหแล้วปาดมาตรงนี้ฮะไม่เข้าฮะไม่เข้าฮะแล้วแทงท็อปมาสเตอร์ไปแล้วก็ smash จู่โจม ตรงนี้โอ้โหห้าสิบสองล้าน damage แล้วเซตหย่อไปอีกทีเซตหย่อไปอีกทีนึงฮะโอ้เมลสกัดแทบไปหวัดแล้วนะแล้วฟินิกแมนคาบคาบมาเหล็กไปครับวาเลวาสติลมาอีกทีนึงครับปาดมาตรงนี้สี่สิบล้าน damage ฮะโอ้โห มาครับตรงนี้ไล่ ulti ฮะวาเลวาสติลอีกทีนึงครับป้าบป้าป้าบสามสิบห้าล้านครับโอ้โหแรงเกินไปไหน นี่กาสนายใส่เมลสกาดีครับตรงนี้ มาครับ แล้วเซตย่อมันทีเซตย่อมาอีกทีหนึ่งสะท้อนขึ้นกลับไปขอแรงๆแบรบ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 ไปเหรอให้ยาคือให้ยาคือมาตรงนี้ปาดมาตรงนี้อีกทีหนึ่งฮะแล้วยังไงครับมีการไล่ ulti กับวาเลวาสติลป้ามาตรงนี้สามสิบแปดล้านนะโอ้โหแทงท็อปบอกว่ายังแข็งแกร่งยังแข็งแกร่งตรงนี้แล้วนี่กาสนายมามาครับตรงนี้เอาเซตย่อมาอีกทีเซตย่อมาอีกทีหนึ่งเอออ่ะเอออ่ะบึ้ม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 นี่ฮะเมลสกัดลงไปนอนพร้อมกับม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงสวนคืนกลับไปและทางท็อปฝั่งตรงข้ามก็เลื่อนไม่ธรรมดาเช่นกันแล้วฮะยาคือฮะยาคือปาดมาตรงนี้สามสิบสามล้าน damage ครับแล้วนี่กาสนายใช้แทงท็อปมาสเตอร์ตึงๆมาตรงนี้หกสิบสี่ล้าน damage สะท้อนคืนกลับมาแรงจัดๆแน่นอนครับเซตหย่อไปที่แทงท็อปด้วยครับตรงนี้ครับแบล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 บเป็นไงครับลงไปนอนสามตัวครับโอ้โหสะท้อนแรงจริงๆนะตรงนี้ครับพร้อมกับกัดก่อนพร้อมกับเผาไหม้พิเศษด้วยครับเซตหย่อมาสองทีตรงนี้อีกทีหนึ่งโอ้โหแล้วม้าเหล็กคืนกลับมาครับ นี่กาสนายครับใส่อืมราชาใต้ดินไปหวันเลยทีเดียวเชียวฮะตรงนี้ฮะแต่เขาไม่มีฟินิกแมนนะเขามีแค่เมลสกานะครับตรงนี้เราสะท้อนคืนกลับมาตุยฮะโอ้โหแรงครับแรงครับแล้วนี่ฮะดวงต่อยธรรมดามาครับแล้วเซตหยอกมาสองทีที่ม้าเหล็กกับม้าเหล็กติดติดติดหลบหลีกครับนี่กาสนายไปอีกทีนึงฮะห้าห้าแสนนี่เหรอห้าล้านห้าล้านฟินิกแมนลุกขึ้นมาครับตีธรรมดาไปครับเพราะว่าเซตเอาไว้ว่าให้ตีธรรมดาครับผมตรงนี้ฮะเพราะว่าคาบไปก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าคาบอัศวินจักรกลไปแล้วสะท้อนขึ้นกลับมาแฟลชประกายแสงตายไปเอง ตรงนี้ฮะโอ้โห นะครับแล้วเซตหยอกมาสองทีตรงนี้ครับแล้วสะท้อนคืนกลับไปไอสนามแรงบิดไปเมลสกัดลุกขึ้นมาพร้อมกับนีกาซานนายครับสามสิบห้าล้าน damage ครับแทงท็อปลงไปนอนครับรอสะท้อนคืนกลับมาได้เลยครับแล้วนี่ฮะซ้ำศพหรือเปล่าครับโอ้แต่ว่า แต่ว่าได้ตันตีฟรีครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วนี่กาซานายใส่ด้วงไปอีกฮะโอ้โห โอ้โหมันรุนแรงจริงๆก็ตายเกิดไม่ทันเลยทีเดียวเชียวครับเซตหยอกไปสองทีตรงนี้ครับเลือดเลือดเหลือโอ้โหแล้วเมลสกัดลงไปนอนสะท้อนคืนกลับมาแล้วม้าเหล็กคืนกลับมาสู่สนามครับตรงนี้ครับแฟลชประกายแสงจู่โจมพริบตาไปแล้วเมลสกัดเขารู้สึกจะไม่ได้ ulti หรือเปล่าก็เลยไม่มีการเกิดกันเกิดขึ้นฮะนี่ฮะคือข้อเสียฮะเมลสกัดต้องได้ไล่ ulti ก่อนนะฮะตรงนี้ครับ ต้องได้ ulti ก่อนนะฮะ ถึงจะได้ใช้ตายเกิดนะฮะตรงนี้ไม่มีตายเกิดเกิดขึ้นนะเขาไม่ได้ใช้ ulti ครับมีการสัตว์นายส่วนคืนกลับมาครับแล้วก็ไปกันต่อครับแจงจอกมาเตอร์กับสแมัชครับใส่ target เดียวตรงนี้ครับรุนแรงจะจะที่ยี่สิบสี่ล้าน damage ครับแล้วมีการเซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อมาทีนึงยังติดหลบหลีกอยู่ครับแล้วติดเผาไหม้ติดกัดก่อนแล้วสนามแรงบิดมาแล้วฮายาขือคืนกลับมาไหมครับฮายาขือมาแล้วครับตรงนี้ปาดมาเอาละครับตรงนี้ครับแล้วก็ตีธรรมดาครับโอ้โหไม่มีลูกไฟใช้ครับช่างเสียดายจริงๆฮะเซตหย่อมาหนึ่งดีอาศวินจักรกลผมไปหวันครับแต่ไม่เป็นไรครับจะเอ๋ตัวเองคืนกลับมาใหม่แล้วฮายาขือฮายาขือมาตรงนี้ครับปาดมาไม่เป็นไรครับลงไปนอนเรียบร้อยครับแล้วมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่ดวงฝั่งเขาฮะแล้วดวงยังติดระเบิดแล้วนีกาสนายใส่ราชาทะเลลึกที่เพิ่งเกิดมาใหม่ๆสดๆร้อนๆแล้วตายไปแล้วเซตหย่อตรงนี้เราจะจบเกมเลยหรือเปล่าครับหมาเหล็กคืนกลับมาจะเอ๋ตัวเองก็โดนนีกาสนายไปอีกทีนึงครับยังไม่ทำอะไรเลยครับไม่นอนอีกแล้วครับเรียบร้อยครับผมชนะไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในอาวุธเมลสัตกะ บ๊ายบายสวัสดีครับ